สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ สมการรอคอยนะคะ กับเจ้า Chevrolet Corvette Stingray คันนี้นะคะ เป็น generation ที่ 8 แล้วนะคะ มีความพิเศษมากๆเลย เพราะว่าเครื่องยนต์นะคะวางกลาง แล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยขนาด V8 6.2 ลิตร ให้กำลังแรงม้านะคะ ได้ถึง 495 แรงม้า 0 ถึง 100 นะคะ ใช้เวลาเพียง 2.9 วินาทีเท่านั้นเอง ตอนนี้นะคะสามารถเข้ามาชมรถจริงได้ที่โชว์รูม Premio แล้วนะคะ บอกได้เลยค่ะว่าระยะเวลาในการสั่งจองคันนี้นะคะ ยาวนานมากๆเลย แต่ก็พอเห็นแล้วนะคะ ก็สมการรอคอยค่ะ มีความสวยงามมาก แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ราคาไม่ถึง 11 ล้านนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับตำนานนะคะสัญชาติอเมริกันนะคะ อย่าง Chevrolet นะคะ Corvette Stingray ค่ะ C8 คันนี้นะคะ ถือว่าเป็น generation ที่ 8 แล้วนะคะ ที่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เลยค่ะ เพราะว่ามีเครื่องนะคะที่วางกลางนะคะ ส่วนตัวของออปชันนะคะ แล้วก็ความสวยงามเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวก็พาไปชมรอบๆกันเลยค่ะ
สำหรับคันนี้นะคะจะเป็นในรุ่น 3LT นะคะ แล้วก็มีแพ็กเกจตัว Z51 นะคะ เข้ามาแบบเต็มๆเลยในคาลิปเปอร์เบรกสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ขนาดของล้อแม็กนะคะ ข้างหน้านะคะจะเป็น 19 นิ้ว ส่วนด้านหลังนะคะ จะเป็น 20 นิ้วค่ะ ความท่อคู่นะคะ แล้วก็ออกทั้งสองด้านนะคะ ทั้งซ้ายและขวา โชว์เปลือยๆให้เห็นเครื่องกันเลยค่ะ V8 นะคะ 495 แรงม้าเบาๆค่ะ แล้วก็ภายในนะคะก็จะเป็นเครื่องเสียง Bose ลำโพง 10 จุดนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถที่จะปรับโหมดนะคะ ในการขับขี่ได้ 6 รูปแบบ แล้วก็จะมี My Mode ในส่วนของผู้ขับขี่สามารถเลือกได้ตามใจได้เลยค่ะว่าต้องการจะขับขี่เป็นลักษณะแบบไหนนะคะ สวยงามคุ้มค่านะคะ คุ้มราคาในราคาไม่ถึง 11 ล้านค่ะ